สวัสดีครับเพื่อนพนักงานชาว IRPC ทุกท่านนะครับ จากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ส่งผลกระทบต่อสังคมนะครับ ที่เราอยู่ โดยตรงเลยนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองได้มีมาตรการออกมานะครับ เป็นลำดับ ซึ่งทำให้เราเองนะครับ ในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการ ในฐานะที่เราเป็นผู้คนที่อยู่ในสังคมล้วนแล้วแต่ได้รับผลกระทบนะครับจากสภาวะการแพร่กระจายของไวรัสโควิด -19 นี้นะครับ จากสถานการณ์ที่การแพร่กระจายของไวรัสยังมีอย่างต่อเนื่องในขณะนี้ ก็นำไปสู่การที่บริษัท IRPC เองนะครับรวมถึงบริษัทหลาย ๆ บริษัทได้ประกาศการทำงานที่บ้านนะครับหรือเรียกว่า work at home ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนะครับหรือที่เรียกกันว่า social distancing นะครับรักษาระยะห่างระหว่างบุคคลนะครับเพื่อป้องกันการแพร่กระจายนะครับการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ ซึ่งเราเองได้มีมาตรการนะครับมีคำสั่งออกไปนะครับโดยให้แต่ละหน่วยงานเองพิจารณาในเรื่องของการทำงานที่บ้าน โดยมีสาระสำคัญคือมุ่งเน้นให้คนมาทำงานที่ทำงานพบปะกันให้น้อยที่สุดนะครับถ้าเป็นไปได้ก็พยายามหลีกเลี่ยง แล้วก็ทำงานจากที่บ้านในหน่วยงานที่สามารถดำเนินการจากที่บ้านได้ ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดการพบปะแล้วก็ความเสี่ยงที่จะมีการแพร่เชื้อระหว่างการเกิดขึ้นนะครับ เราเองก็ได้มีการเตรียมพร้อมในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ได้เตรียมในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ใช้สำหรับการทำงาน work at home ฉะนั้นก็ขอให้เพื่อนพนักงานทุกคนนะครับพูดคุยกับหัวหน้างานนะครับแล้วก็วางแผนการทำงานร่วมกัน อย่างไรก็ตามนะครับ ในช่วงที่ทำงานที่บ้านก็ขอความร่วมมือพนักงานนะครับ อย่าออกไปใช้ชีวิตนะครับภายนอกนะครับ ทั้งนี้เองเนี่ยนอกจากจะเป็นการปฏิบัติตัวตามมาตรการของภาครัฐแล้วเนี่ยก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยทำให้การแพร่กระจายของโรคเนี่ยนะครับมีโอกาสน้อยลงแล้วสังคมเราจะได้กลับไปสู่สภาพปกติได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ เราก็พยายามที่จะดูแลนะครับคนรอบข้างนะครับตัวเองนะครับโดยการรักษาระยะห่างนะครับแล้วก็ล้างมือนะครับด้วย แอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ด้วยสบู่นะครับให้บ่อยๆนะอย่างที่ทุกคนได้เตือนอย่าเอามือไปจับหน้าจับตานะครับแล้วก็รักษาระยะห่างกับผู้คนนะครับใช้โซเชียลมีเดียใช้โทรศัพท์ในการติดต่อพูดคุยกัน สำหรับบริษัท IRPC เองเราก็มีการเตรียมการในเรื่องนี้นอกเหนือจากการ พิจารณาการทำงานที่บ้านแล้วเนี่ยก็คือมาตรการในการป้องกันนะครับทั้งที่ทำงานที่กรุงเทพเองที่ระยองที่โรงงานเองนะครับเราได้มีการฝึกแผนปฏิบัติการฉุกเฉินนะครับรองรับสถานการณ์เพื่อให้ธุรกิจสามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง หรือที่เรียกว่า BCM นะครับ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าในกรณีที่ มีเคสเกิดขึ้นเนี่ยเรายังสามารถปฏิบัติงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีการดูแลนะครับในกรณีที่หากมีเพื่อนพนักงานคนใดคนหนึ่งนะครับเกิดเคสขึ้นเนี่ยเราก็มีมาตรการนะครับที่จะต้องดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้เพื่อนพนักงานสบายใจได้นะครับว่าเรามีมาตรการนะครับมีการสื่อความมีการเตรียมการนะครับ ที่จะลดผลกระทบลดความเสี่ยงที่จะเกิดการติดเชื้อการแพร่ระบาดนะครับในจากสถานที่ทำงานของ IRPC เองนะครับแล้วก็มีแผนรองรับถ้าเกิดเหตุการณ์ มีผู้ติดเชื้อนะครับจากภายนอกหรือภายในก็ตามของพนักงานใน IRPC นะครับผ่านแผน BCM ที่เราได้ทดลองฝึกซ้อมนะครับแล้วก็เตรียมการเอาไว้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนพนักงานทุกคนนะครับจะดูแลตัวเองนะครับดูแลคนรอบข้างนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันนะครับเราถือว่าเป็นการทำหน้าที่ของพลเมืองที่ดีนะครับเป็น คนในสังคมที่ดีที่รับผิดชอบดูแลนะครับสังคมในสถานการณ์แบบนี้นะครับและผมก็มั่นใจว่าพวกเราจะผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันนะครับหากมีข้อสงสัยประการใดนะครับก็ขอให้พูดคุยกับหัวหน้างานนะครับ ผมและผู้บริหารนะครับพร้อมนะครับที่จะรับสถานการณ์แล้วก็นำพา การทำงานนะครับแล้วก็พวกเราใช้ IRPC บริษัท IRPC ให้เดินหน้าต่อไปแล้วก็ให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์สถานการณ์นี้ไปด้วยกันครับขอบคุณนะครับ